สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ในช่องความสุขเต็มร้อย ช่องที่มอบบ้านสวยๆ ที่ดินผืนงาม แล้วก็คอนโดหรูๆ เสนอต่อท่านผู้ชม วันนี้นุชมีบ้านหลังหนึ่งนะคะ จะนำเสนออยู่ทำเลที่สุดยอดมากๆ กรุงเทพกรีฑาค่ะ นี่ บ้านหลังนี้มีขนาด 148 ตารางวา เดินเข้ามาชมพร้อมกันนะคะ เริ่มเข้ามาจุดแรกที่เราเห็นก็คือที่จอดรถ ไม่ธรรมดานะคะ บ้านหลังนี้จอดรถได้ถึง 8 คัน และถ้าเราซ้อนขึ้นมาอีกก็จะได้ถึง 16 คัน จุดเด่นก็คือเตรียม EV Charger ไว้ให้แล้ว เข้ามาดูค่ะ มีพร้อม ใครมีรถไฟฟ้าตามยุคตามสมัย นี่เราเตรียมไว้ให้เรียบร้อย บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านเดี่ยวระดับ Luxury Ultra Luxury เลยค่ะ ทำไมนุชถึงบอกอย่างนั้น เดี๋ยวเข้ามาดูพร้อมกันค่ะ นี่ จุดแรกที่เราเข้ามานะคะ ก็จะมีโซฟาย่อมๆ นั่งรอนะคะ เพื่อรอเจ้าของเนี่ยลงมารับ ตึกนี้มีความสูง 5 ชั้น ทุกชั้นขึ้นโดยลิฟต์หมดเลย เป็นลิฟต์ส่วนตัวด้วยค่ะ ด้านหน้าของบ้านจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ตามหลักฮวงจุ้ยเลย เดี๋ยวเรามาดูชั้นแรกที่เป็นแค่จุดรับรองก่อนนะคะ มองด้านหน้าของนุชก็จะมีลิฟต์ใช่ไหมคะ ส่วนด้านนี้จะมีห้องน้ำสำหรับแขกไปใครมา ก็เป็นห้องน้ำย่อยๆอะค่ะ บ้านหลังงามหลังนี้นะคะ นอกจากลิฟต์แล้วสิ่งที่ลืมไม่ได้เลยนี่ค่ะ เป็นบันไดหลักนะคะที่จะขึ้นไปแต่ละชั้น เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูชั้นแรกก่อนนะคะ ก็คือชั้นที่2ระบบลิฟต์ที่นี่เป็นสแกนใบหน้าค่ะ ไม่ใช่ว่าใครจะสามารถเข้าไปได้ เพราะฉะนั้นจะแยกความเป็นส่วนตัวของแต่ละชั้น ทันสมัยมากสแกนใบหน้านะคะ เป็นลิฟต์ของฮิตาชิขนาด 11 คน ลิฟต์ใหญ่ค่ะ นุชขึ้นมาชั้น 2 ก่อนเลยนะคะ เข้ามาที่ชั้น 2 นะคะ จะเห็นว่าจะเรียกว่าเป็นบ้านหลังใหญ่ๆหลังหนึ่งเลยก็ได้นะคะ เพราะทุกอย่างพร้อม เพดานนี่เราจะทำเป็น double volume สูงถึง 6 เมตรนะคะเนี่ยเพื่อให้ห้องนั่งเล่นเนี่ยโปร่งสบาย บ้านหลังนี้มีพื้นที่รวม 2,047 ตารางเมตร อันนี้แค่ part เดียวนะคะ ชั้น 2 ชั้นเดียว มีองค์ประกอบของครัวครบ ทั้งตู้เย็น ตู้เก็บไวน์นะคะ เตาอบ ทุกอย่างพร้อมใช้งานค่ะ ต่อเนื่องมาจนถึงโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่นะคะ 8 ที่นั่งเลยค่ะ ด้านหลังเราก็จะ built-in ตู้โชว์ไว้ให้เรียบร้อย นุชชอบหลังนี้ห้องนี้มากเลยค่ะ เพราะว่าดูโล่งแล้วก็โปร่ง บ้านหรูที่นี่นะคะนุชอยากจะเรียกว่าเป็นบ้านหรูในตึกสวยค่ะ เฉพาะชั้น 2 ชั้นเดียวนะคะ ชั้นนี้จะมีถึง 3 ห้องนอน เรามาดูห้องนอนแรกค่ะ เป็น Master Bedroom ตกแต่งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้วยโทนสีเทาสลับสีขาวค่ะ แล้วก็พวกเฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีดำกลมกลืนกันมากค่ะ ที่เด่นอีกอย่างหนึ่งของห้องนี้เลยก็คือตัว Walk-in Closet โอ้โห ใหญ่มากเลยค่ะ จุเสื้อผ้าได้เต็มที่เลยค่ะเนี่ย จาก Walk-in Closet นะคะเราก็ต่อเนื่องมาห้องน้ำขนาดใหญ่ แต่งด้วยโทนสีดำค่ะ นี่มีอ่างล้างมือขนาดใหญ่แล้วก็อ่างจากุซี่ค่ะ แล้วอันนี้เป็นส่วนของ Shower Box นะคะ อาบน้ำส่วนเปียก แล้วก็สุขภัณฑ์พร้อมค่ะจุดเด่นของ Master Bedroom ห้องนี้นะคะ ก็คือเชื่อมต่อกับสระว่ายน้ำค่ะ ว้าว พร้อมมุมพักผ่อนส่วนตัวค่ะ ลมพัดเย็นสบาย เท่านี้ยังไม่พอนะคะ เราสามารถเชื่อมต่อไปห้องนั่งเล่นได้ เพราะฉะนั้นวิวสระว่ายน้ำเนี่ยเราก็จะมองเห็นได้จาก2มุมค่ะ สระนี้เป็นสระน้ำเกลือนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ม่านทั้งหมดเป็นม่านไฟฟ้าค่ะ เราสามารถกดรีโมทหรือเราจะกดจากมือถือก็ได้นะคะ เป็น smart home เลยค่ะ ต่อไปเดี๋ยวนุชพาไปดูห้องนอนเล็กอีก 2 ห้อง ในแต่ละชั้นของตึกที่นี่จะมี 3 ห้องนอน 1 Master Bedroom แล้วก็ 2 ห้องนอนเล็ก อันนี้เป็นห้องนอนที่ 2 ค่ะ ของชั้น 2 นะคะ ทุกอย่างก็ตกแต่ง built-in ไว้เรียบร้อยแล้ว ตู้เสื้อผ้า โต๊ะทำงาน แล้วทุกห้องจะมีห้องน้ำในตัวหมดเลยค่ะ เรามาดูห้องนอนห้องที่ 3 นะคะ อันนี้เราจะตกแต่งไว้แบบเรียบๆนะคะ เผื่อใครมีไอเดียที่อยากจะเพิ่มปรับปรุงก็ทำได้ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวเหมือนเคยค่ะ ครบ ทุกอย่างครบ 3 ห้องนอน แล้วก็ห้องนั่งเล่น แล้วก็พร้อมห้องครัวด้วยค่ะ เราสามารถทำอาหารที่ชั้น 2 ก็พร้อมมีครัวเสร็จแล้วก็ตู้เย็นนะคะ ตอนนี้เรามาถึงชั้น 3 แล้วนะคะ ก็จะเป็น ที่โล่งๆก่อนนะคะที่เข้ามา อันนี้ก็สำหรับครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่ง คือบ้านหลังนี้เป็นตึกใหญ่ แบ่งออกมาเป็นชั้นๆ มีทั้งหมด 5 ชั้น เราสามารถรองรับได้ถึง 4 ครอบครัวใหญ่ๆ เรามาดูชั้น 3 นี้ก่อนนะคะ เริ่มตั้งแต่ ด้านนี้เลยค่ะ ด้านนี้เราก็ยังไม่ได้ตกแต่งรายละเอียดมากมายนะคะ เป็นห้องนอนใหญ่ค่ะ ค่ะ เข้ามาดูห้องนอนที่ 2 ค่ะ อันนี้ก็ยังเป็นสไตล์โล่งๆอยู่นะคะ แล้วก็พร้อมห้องน้ำในตัว มีตู้เสื้อผ้าให้เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตามมานะคะ ด้านหลังนี้จะเป็นห้องครัวค่ะ ก็มี pattern ของครัวนอกกับครัวในเหมือนกันค่ะ และจะมีห้องย่อยๆห้องหนึ่งนะคะ ถ้าเห็นจากตรงนี้เราก็คงจะทราบทำเป็นห้องพระค่ะ มาที่ชั้นต่อไปนะคะ ว้าวค่ะ ตอนนี้เรามาถึงชั้น 4 นะคะ ชั้น 4 นี่ก็จะตกแต่งในแนวไม้ค่ะ ด้านขวามือนี่ก็จะเป็นโต๊ะทำงานที่รับแสงจากด้านนี้นะคะ ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นเคาน์เตอร์ที่พวกโชว์ของอะไรต่างๆ ถัดเข้ามาด้านในเป็นจุดไฮไลท์เลยค่ะ นี่เป็นครัว island ขนาดใหญ่นะคะเนี่ยเราสามารถทำอาหารสำหรับครอบครัวเพื่อรองรับรับประทานอาหารตรงนี้ได้เลย จะเห็นว่าชั้น 3 เนี่ยมีจุดเด่นตรง Double Volume นะคะทำให้ดูโล่งเหมือนกับเราพักที่วิลล่าสักที่หนึ่ง มีต้นไม้โอบล้อมนะคะ นี่แล้วก็ นะสวยมากเลยค่ะ ว้าว ลมพัดเย็นสบายเลยค่ะ มุมพักผ่อนเก๋ๆค่ะ ดูห้องนอนนะคะ Master Bedroom ห้องแรกค่ะ ว้าว สวยจังเลย อันนี้เราจะเน้นสีดำนะคะ แต่ที่เก๋ไก๋ก็คือบริเวณ Walk-in Closet ของที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นเลยค่ะ นี่จะทำเป็นบันไดขั้นขึ้นไปข้างบน มีตู้เสื้อผ้า ลิ้นชักเก็บของนะคะ แล้วก็ที่เก็บอ c เซสซอรี่ต่างๆ แล้วก็สามารถลงมาอีกด้านหนึ่งได้เลย มาเจอที่โต๊ะทำงานตรงนี้เลยค่ะ เขาออกแบบได้เก๋มากเลยนะคะ อันนี้เป็นโต๊ะหน้าแป้งนะคะ โต๊ะเครื่องแป้งที่เชื่อมต่อกับห้องน้ำ เดี๋ยวตามเข้ามาดูห้องน้ำค่ะ ว้าเดี๋ยวนุช present ประตูหน่อยสวยจังเลย ก็จะเป็นห้องน้ำขนาดใหญ่นะคะ แบ่งโซน his her ไว้เรียบร้อย โซนเปียกโซนแห้งนะคะ แล้วก็มีตู้ย่อมๆขนาดหนึ่งเก็บพวกผ้าขนหนูของใช้ส่วนตัวค่ะ แล้วเราก็สามารถเห็นไหมคะห้องน้ำเนี่ยเข้าออกได้2ด้าน จากห้องนอนที่1นะคะ เราก็มาดูห้องนอนที่2ก็จะยังไม่ได้ตกแต่งอะไรมากมายเป็นห้องโล่งๆค่ะ อย่างที่นุชบอกอะค่ะ ส่วนใหญ่ที่นี่จะเป็นม่านไฟฟ้า แต่บางห้องก็จะมีเป็นแบบเลื่อนด้วยมือนะคะ ถ้าเป็นม่านเล็ก แล้วก็เชื่อมต่อด้วย มาโซนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำในตัว มาดูห้องนอนต่อไปนะคะ ห้องนอนที่3ค่ะ เป็นห้องโล่ง แล้วก็มีห้องน้ำในตัว และอย่างที่นุชบอกค่ะทุกชั้นจะต้องมีครัวส่วนตัวนะคะชั้นนี้จะมีเครื่องล้างจานไว้ให้ทั้งเตาอบนะคะเตาไมโครเวฟพร้อมค่ะ โอ้ว้าวนี่เป็นห้องของชั้น 5 นะคะทุกอย่างเนี่ยดู grand ไปหมดเลยค่ะไม่ว่าจะมีห้องยิมห้องน้ำห้องเก็บไวน์ห้องซาลอนแล้วที่สำคัญนะคะเราจะมีลิฟต์แก้วย่อยเพื่อจะขึ้นไปห้องนอนอีก3ห้องเดี๋ยวนุชจะพาไปดูทีละ part เลยนะคะนี่เอาห้องแรกก่อนเลยเราจะมีมุมที่ออกกำลังกายเป็นห้องยิมย่อยๆส่วนตัวมากค่ะ แล้วต่อเนื่องนะคะมาที่มุมนั่งเล่นดูทีวีพร้อมวิวสวยๆข้างนอกที่คือมันกระจกมันใหญ่อะค่ะทำให้ห้องนี้มันดูโล่งแล้วก็สวยงาม โอ้โห แชงเดเลียสวยจังเลย ห้องนี้นี่จะมีระเบียงขนาดใหญ่นุชกำลังชื่นชมวิวกรุงเทพค่ะที่ทำเลแห่งนี้ใจกลางกรุงเทพกรุงเทพกรีฑาไปห้องต่อไปเลยค่ะก่อนที่จะไปห้องต่อไปนะคะเราจะผ่านบริเวณโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่นะคะเพื่อเชื่อมต่อเข้าไปตรงห้องครัวตรงนี้ห้องครัวที่นี่ก็มีอุปกรณ์พร้อมสรรพนะคะทำเป็นเคาน์เตอร์แล้วก็ทำเป็น wall สีดำหมด ยังไม่พอนะคะเรายังมีครัวไทยอีก เป็นครัวที่อยู่ด้านนอกนะคะสำหรับทำอาหารได้จริงเครื่องดูดอากาศสำหรับทำพวกผัดผักบุ้งผัดกินอาหารกลิ่นแรงๆได้เลยค่ะ แค่นี้ไม่พอนะคะจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่คาดไม่ถึงเลยมาดูห้องนี้กันค่ะห้องซาลอนค่ะนี่เรามีซาลอนส่วนตัวนะคะสระผมตัดผมบริเวณนี้หรือจะออกกำลังกายย่อยๆเช่นทำเป็นเสื่อโยคะปูเพื่อจะให้ร่างกายได้ออกกำลังกายนี่เรามีห้องนี้ด้วยจุดเด่นของชั้นนี้นะคะก็คือมีลิฟต์แก้วเขาคิดเผื่อไว้เรียบร้อยเลยค่ะสำหรับผู้สูงอายุนะคะขึ้นห้องนอนเนี่ยไม่จำเป็นต้องขึ้นบันไดแต่นุชอยากจะพาขึ้นบันไดเพราะว่าจะพาไปดูวิวด้านนี้เลยค่ะ เป็นวิวของกรุงเทพนะคะเพราะตอนนี้เราอยู่ชั้นที่สูงสุดแล้วค่ะคือชั้น 5 เราขึ้นมาชั้นนี้เพื่อแยกสัดส่วนของห้องนอนได้อีก3ห้องนะคะมีห้องนอนใหญ่1ห้องห้องนอนย่อยอีก2ห้องค่ะ โอ้โหเฉพาะชั้นนี้ชั้นเดียวเนี่ยเหมือนคอนโดหรูๆระดับ100 กว่าล้านเลยนะคะเนี่ย จากมุมที่นุชยืนตรงนี้นะคะ เราก็จะมองเห็นด้านล่างทั้งหมด ด้านขวาของนุชก็จะเป็นห้องนอนย่อย 2 ห้อง ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นห้อง Master Bedroom เรามาดูเล็กๆก่อนดีกว่า และเดี๋ยวเราจะปิดท้ายด้วยห้องนอนใหญ่สุดสวยเลยค่ะ ห้องนอนเล็กห้องแรกนะคะ ซึ่งไม่เล็กเลย ก็ตกแต่งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ โทนสีดำพื้นปาเก้ ห้องนอนถัดไปนะคะ ห้องนี้จะตกแต่งพร้อมอยู่แล้วค่ะ โทนสีใกล้เคียงกันค่ะ มีทั้งเตียงโต๊ะ โต๊ะทำงาน โต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็ห้องน้ำในตัวทุกห้องเลยค่ะ เดี๋ยวนุชจะพาไปดูห้องนอน Master Bedroom แต่ยังก่อนค่ะ ด้านซ้ายมือนุชจะมีอีกห้องนอนหนึ่ง โดยเฉพาะชั้นนี้เนี่ยเราจะมีถึง 4 ห้องนอนด้วยกันค่ะ เอาละทีนี้ถึงห้องที่สุดพิเศษแล้วค่ะ Master Bedroom นุชอยากจะโชว์ประตูก่อน ประตูนี้มีความหนามากนะคะ เมื่อปิดแล้วเนี่ยเป็นประตูที่เก็บเสียงได้ดีที่สุดนะคะ เนี่ยมาดูความหนาของประตูเหมือนนุชอยากโชว์มากเลย โอ้โห ฝ่ามือนึงเลยนะเนี่ย ห้องนี้ก็ตกแต่งแนวสีดำเหมือนกันค่ะ มีโต๊ะทำงานนะคะ เตียงนอน และที่สุดพิเศษก็คือห้องแต่งตัว อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อนนะคะ เรียกว่าเป็น walk-in closet แบบขนาดใหญ่ ตู้ทุกอย่างยังใหม่เอี่ยมเลยนะคะ เพราะบ้านหลังนี้เจ้าของอยู่น้อยมาก สร้างมาเพิ่ง 4 ปีเองค่ะ แล้วก็เชื่อมต่อกับห้องน้ำ จากห้อง walk-in closet นะคะ ก็ต่อมาห้องน้ำขนาดใหญ่ มีอ่างจากุซี่ทำไว้รองรับแช่น้ำแล้วก็มองวิวกรุงเทพเพลินๆ อุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมนะคะ อย่างดีเลยค่ะ บ้านระดับ Beyond Luxury ใจกลางกรุงเทพที่นี่ค่ะ กรุงเทพกรีฑา มีขนาด 148 ตารางวา 2,047 ตารางเมตร กว้างขวางใหญ่โต ขนาด 5 ชั้น มีทั้งหมด 12 ห้องนอน 17 ห้องน้ำ พร้อมห้องส่วนตัวต่างๆ เช่น ซาลอน ลิฟต์ส่วนตัว ห้องออกกำลังกายฟิตเนส หรือห้องเก็บไวน์ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะ ทำเลแห่งนี้ถือเป็นจุดสำคัญของกรุงเทพ เพราะว่าใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ ถ้าห้างก็มีจำนวนมากมาย The Mall นะคะ หรือแฟชั่นไอแลนด์ ยังไม่พอค่ะ โรงพยาบาลดังๆ เช่น สมิติเวชศรีนครินทร์ก็อยู่แถวนี้เอง ท่านที่มีลูกหลานต้องการเรียนโรงเรียนนานาชาติ ก็มีตั้งแต่ไบรตัน เวลลิงตันนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ได้บ้านหลังนี้ และเป็นครอบครัวใหญ่ขนาด 4 ครอบครัว สามารถเข้ามาอยู่พร้อมกัน โดยเลือกกันคนละชั้น คนละชั้น ชั้นละ 3 ห้องนอน สบายมาก อย่าลืมนะคะ สนใจติดต่อนุชได้เลยนะคะ ที่ 094-492-4228 เยี่ยมชมได้เลยค่ะ